ตอนนี้เรากำลังมาลุ้นกันครับ เพราะว่าเราเนี่ย มีบัตร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หมดตอน สี่โมงสิบหก เราจะ entry gate เข้าไปได้ก่อนหรือเปล่า ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้า นาทีครับ เหมือนแกมเลยครับ ลุ้นกันมากครับ ที่โตเกียวคุณเอาใจช่วยด้วยครับ ว่าเราจะทันหรือเปล่าครับ ไป เหนื่อยมาก ทันตอน สี่โมงสิบหก แต่จะออกได้หรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูกันครับ <laughs> ว่าจะผ่านที่ชิจูกุหรือเปล่า เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะออกได้หรือเปล่า ผมคิดส่วนตัวว่าได้นะ คุณคุณผู้ชมคิดว่าได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ลุ้นครับ ออกได้ไหม ออกได้ไหม หนึ่ง สอง นี่สิ่งที่ผมคิดเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวเราแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์เลยนะเพื่อนๆ ใครนั่ง subway นะครับที่ญี่ปุ่น ยี่สิบสี่ สี่แปด เจ็ดสอง นะ เรามี trick เวลาตรงนี้นะครับ คุณต้องเข้าให้ทันก่อนเวลาหมดอายุนะครับ แล้วคุณก็ออกออกได้เลย ก็เหมือนกับว่าคุณต้องเช็คอินก่อนอะก่อนในเวลาเนี้ย แล้วขาออกก็ออกได้โอ้เยี่ยมจริง เท่มาก trick นี้